แล้วเฮยก็สอยและกับใบและใจเอ๋ยนางเกยปีเอ๋ย ฟังต่อปอตอนนี้ก็สาลีลง ก็ตุนแลเฟอให้ขาตากนางเอ๋ย หักยังเขาแลไปปืนแลแพ้วปองนาโกแลโน เตอนี้ลุ่มลงเขามาปองก็เบากุน เฟอหักกวางและมุนกวางและเหมือนตูบสาลาเตโน แล้วเฮยก็เตอนี้นางก็ดีไขสาวตาไหลไขแล้วก็ไฟแก้วสาเซิน มีตังเบงลงก็กลางอาลาเปิดจิน สีและจินปิน จูสีและโตตานปากจาแลโน มีตังตังจงอย่างอ่อนหอนำ เมืองคำสุขปินดีก็เปิดแหงตังปินเก่า สาวตาไหลคายแล้ว เมื่อตี 2022 โตก็เลิน 10 เข้าเติงมา 16 เข้า เข้าพร้อมห้องปางนี้สั่งมาแม่นตาตีแลโน
เดียวเฮย พญากาก็ยิ่งล้ำ สมัยใหม่เฮามีก็ปัญญาดี ใครเป็นหูเป็นตาก็ได้ พยาธิปอกไหนก็แมงฮอน มันปอว่าเบาสางและปี้เอ๋ย เฮาอย่าไปเฮ็ดใจกลางแลเมาแอบกันดอยก็สุราแลเหล้าแขนดอนางเอ๋ย จุ่มเบาแม่นโดยเลธาตุเนอจังบังเกิดโกธาแลนางเอ๋ย พระกาปินของดิบของแดงพญาเจอแลกันดอย เฮาปินข้าไพน้อยเฮ็ดใจกลางแลจิงดีปี้เอ๋ย จุ่มปินมหาสัตถีลงเปิ้นก็มาสิเอาเงินใบแดงขึ้นก็เมื่อตานแลได้โกดแลนางเอ๋ย เมื่อแลพดเอากุนไข้ จะปินพยาธิไข้แลปอดแมง ก็เฮาก็ยอหาบุญแสงห้องในต่างมาไผโพดดอนางเอ๋ย บ่าเดียวยังมีสีจินพินและจูสีปินเก้า และตานเจ้าปุงเพลุงมานางเอ๋ย ตานก็มานำเอาจอนจามอยาดีมาโพดภัยโกนไข้ ไปกายีแมวเปิ้นหักได้แจ้งซ้ำจูน้อยใหญ่ภาษาแลนางเอ๋ย สัพพะพยาธิอันใดหื้อมันหนีไปไกลนี่เอ๋ย ปูนพระเตศห้องและจุงโกบ่ปันใดเกิดมา ลอเฮาก้อยเจนจาดีขัดแข็งฟังเพภัยพยาธิใหม่ดอนางเอ๋ย เดียวเฮย จัดว่าพระเตศห้องจุงโก จัดว่ามันเต็งไว้นี่เหมือนหินผาแก่นนางเอ๋ย พระเตศห้องและจุงโก จัดว่ามันเต็งไว้เหมือนแผ่นสีมาเตเลนอ แม่นว่า 10 หมื่นไฟมาไหม้ 10 หมื่นน้ำมาโถม ก็เสียนเต้าแลเบาไหลแลสอยกิ่งใบแลใจเอ๋ย กุนงามปีเอ๋ย
ซุยซุย แล้วเฮย
เมืองคำสุขปินดี
เปิ้แห่งตางปินเก่า สองหนอเจ้าปีน้องเฮาก้อยสาเซินบ่หนอปีเอ๋ย